เวลาเสพข่าวเนี่ยต้องเสพอย่างมีสติ แล้วเวลาจะคอมเมนต์ก็ต้องดูสตางค์ด้วยค่ะ
ค่ะ
อย่างข่าวของคุณตั๊ก บงกชคุณผู้ชมขาต้องทำให้ได้โมโหกันอีกแล้วนะคะ อยู่เฉยไม่ได้จริงๆสำหรับนักแสดงสาวมากฝีมือตั๊ก บงกชค่ะ คือมันมีเพจหนึ่งคุณผู้ชมเอารูปเธอแล้วก็สามีนี่นะคะ เจ้าสัวบุญชัยเนี่ยเอาไปโพสต์ลงเพจเนี่ยในภาพนี้เลย
ค่ะ
แล้วก็เขียนพาดหัวเอาไว้บอกว่าบ้านกลางป่า
อืม
2,000 ไร่สู้มาเพื่อตั๊กโอ้โหหลายคนเห็นแบบนี้บอกว่าอุ๊ยทำไมเขารวยจังเลยอ่ะโอ้เขาทำอะไรกันนะคะซึ่งตัวพี่ตั๊กเองนี้นะคะก็เลยแคปโพสต์ของเพจเนี้ยมาชี้แจงผ่านทาง
เออ
Instagram ของพี่ตั๊กเองนะคะแล้วก็เขียนอธิบายไว้ละเอียดยิบเลยค่ะมีข้อความบอกว่าตั๊กขอแจ้งเรื่องข่าวปลอมนี้นะคะเราไม่ได้มีบ้านบนเขานะคะหากเพจนี้ยังไม่ลบตั๊กจะแจ้งลบที่โรงพัก
ว้ายเป็นคดีไปเลย
เป็นไงไม่ลบใช่ไหมเดี๋ยวเจอกันโรงพักนะคะคุณผู้ชมข่าวนี้คือไม่เป็นความจริงนะคุณตั๊กกับเจ้าสัวบุญชัยเนี่ยไม่ได้ไปมีบ้านอยู่บนเขาเป็น 2,000 ไร่อะไรเลยนะคะให้ช่วยแชร์กันด้วยแล้วก็ให้เพจเนี่ยลบออกด่วนๆไม่งั้นเดี๋ยวจะเกิดความเข้าใจผิดกันคุณตั๊กบอกว่าเชื่อว่าจะมีการใส่ร้ายและเดี๋ยวก็จะมีการเขียนข่าวปลอมอะไรแบบนี้อีกแต่อยากให้ทุกท่านรู้ว่าตั๊กเนี่ยจะดำเนินการตามกฎหมายอย่างถูกต้องค่ะขอส่งข้อความนี้ไปถึงคนที่คิดปองร้ายตั๊กด้วยละกันว่าตั๊กจะไม่หยุดอยู่เฉยๆให้ใครมาทำร้ายแบบนี้เหมือนกันแต่ทุกอย่างจะเป็นไปตามกฎหมายนั่นเองค่ะ
อืม
หลังจากที่เจ้าตัวโพสต์ชี้แจงไปก็มีเพื่อนๆแล้วก็แฟนคลับนะคะเข้ามาส่งกำลังใจให้กันเยอะเลยค่ะคือข่าวปลอมแบบนี้มันสร้างความเสียหายนะบางทีนะคนก็ไปคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ครอบครัวเขาทางด้านลบก็ไม่แปลกที่คุณตั๊กจะรู้สึกไม่ดีกับข่าวแบบนี้นะคะ
อืม ค่ะ ใช่ อืม ใช่ ต้องจัดการนะอืม
ใช่ค่ะ
นะไม่ได้เดือดร้อนให้คุณตั๊กไงสามีเขาลูกเขาครอบครัวเขา
ครอบครัวด้วย
ใช่ค่ะ
ฝากความเป็นห่วงไปด้วยนะคะ